เพจดังเฉลยนางเอกเบอร์ใหญ่หย่าสามีคอมเมนต์สนั่นน่าเสียดายค่ะ เป็นประเด็นที่น่าตกใจมากเมื่อจู่ๆมีข่าวเมาส์ลือกระฉ่อนออกมาว่านางเอกเบอร์ใหญ่หย่าสามีแล้วเหลือเพียงสถานะพ่อแม่ ในวันนี้ทางด้านเพจดังเจ๊มอยร้อยแปดได้โพสต์ลงบนเฟซบุ๊กว่านางเอกเบอร์ใหญ่หย่าผัวหลังแต่งงานกันมาหกปีทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดี ก็ตามนั้นแหละตามที่คิดกันนั่นทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันต่อสนั่นทั้งบอกว่าครูคะรอบนี้สอบผ่านค่ะ ผู้ชายดูแลลูกดีมากเป็นกำลังใจให้กับทั้งสามคนค่ะ